สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pimpaka Choices นะคะ
จำนึงนะ
ตอนนี้ขอตั้งชื่อว่าทริปแก้บน คือเรื่องของเรื่องนะคือพี่เราเนี่ยนะคะไปบนขอให้ได้เงินล้านนะคะในสิ้นปี
อุ้ยเล็ก ไอพี่ชานะ พี่ชานเก่งเก่งเก่ง
แต่ประเด็นคือบนหลายที่ไง บนหลายจังหวัด และตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าที่ไหนที่ช่วยให้ล้านแตกนะคะ เราก็เลยต้องกลับไปแก้บนทุกที่ทุกวัดที่พี่ไป แล้วก็ถือว่าเป็นทริปท่องเที่ยวด้วยนะคะ หนึ่งในวัดที่พี่ไปบนก็คือวัดพระธาตุดอยคำที่เชียงใหม่ค่ะ หลายคนเนี่ย ขอบนบานศาลกล่าวที่นี่แล้วประสบความสำเร็จได้ดั่งใจขอนะคะ
พี่จ้าด้วย
แต่ว่ายกเว้นเราไว้คนหนึ่งนะคะ
พี่จ้าเร็ว
ไม่ไม่เคยตามได้ตามที่ขอเลยค่ะ นะคะ แต่เมื่อพี่เนี่ยได้ตามที่ขอพี่ก็มาแก้บนนะคะ ด้วยการซื้อพวงมาลัยดอกมะลิตามที่บนไว้นะคะ มาแก้บนค่ะ สำหรับใครที่มาเชียงใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ใครมาที่นี่นะคะ ก็ต้องแวะเอาดอกมะลิมาไหว้สักการะพระทันใจค่ะ
แต่มืออ่ะแต่มือกัน
ส่วนใครจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็แล้วแต่บุญ ของตัวเองนะคะ บุญเก่ากรรมเก่าของตัวเองเนาะ เออ พี่เขาก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าของเรายังนะคะ ที่สองที่ไปเนี่ยก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ เพราะว่าพี่ก็ไปบนที่วัดพระธาตุดอยสุเทพด้วยเหมือนกัน ดอยสุเทพเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดประจำเมืองของจังหวัดเชียงใหม่เลย คนต่างจังหวัดมาเนี่ยหลายๆคนมาไหว้สักการะบูชาบนบานศาลกล่าวก็ ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจตามที่ขอไว้ค่ะ แต่สำหรับคนเชียงใหม่คนในท้องที่นั้น เช่นเราขออะไรไปไม่เคยได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ
ไหน
มันก็แล้วแต่บุญเก่ากรรมเก่าของแต่ละคนนะคะทุกคน
กวดกวดกวดอ่าอ่า
สำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาพระธาตุดอยคำและพระธาตุดอยสุเทพนะคะ
จะดู
ใครไปดอยคำอย่าลืมซื้อหวยด้วยนะคะ เพราะว่าที่นั่นให้รางวัลที่หนึ่งมาหลายงวดแล้วค่ะ
อัน อันหันเตียวมาน่ะอัน
ส่วนดอยสุเทพนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามนะคะ ใครมาก็ต้องมาเช็คอินนะคะ บรรยากาศดี
เลย
ดีนะคะอุณหภูมินี่
ยิ้มหวาน โอ้ยแสงมันจ้า
ขาดแต่อูฐนะคะ สำหรับพื้นกระเบื้องนะคะ ทุกคนค่ะ เขาไม่ใส่รองเท้าเข้ามานะคะ ทุกคนต้องมี skill ในการวิ่งเร็วนิดนึงนะคะ
ไปไปไปถ่ายรูป
วิ่งเขย่งปลายเท้าหรือว่าใส่ถุงเท้ามานะคะ ว่าพื้นนั้นร้อนมากค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้จบการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ